พี่พงษ์ ทำไมพี่กลับมาเร็วจังเลยอะพี่
ยังมีหน้ามาถามอีกเหรอถ้าพี่ไม่กลับเร็วอ่ะพี่จะเห็นเหรอ ว่าลินเอาชู้เข้ามาในห้องเนี่ย
ครับใจเย็นครับอย่าเพิ่งถ่ายพี่พี่
แกอายเหรอ นี่แกอายเหรอทำไมตอนทำตั้งแต่แรกไม่คิด พวกแกสองคนนี่มันเลวทั้งคู่ ไอ้คนหนึ่งก็กินไม่เลือก อีกคนก็มักมาก ไม่พอ
เออ พี่ครับ พี่ใจเย็นครับค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะ
เงียบไปเลยสารเลว
ไม่ใช่
แกไม่รู้เหรอ ว่าผู้หญิงเขามีผัวแล้ว
รู้ครับ
รู้ว่ามึงยังทำอีกเหรอเนี่ยฮะ
ไอ้น้อง นี่แกนอกใจฉันไปมีชู้กับเมียคนอื่นเหรอ ไอ้สารเลว
อืม
เอ้ยก้อยหยุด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 ฟังก่อนฟังเอาลงก่อนเอาลงก่อนฟังหนุ่มก่อนฟังหนุ่มก่อน ก็อย่าไปเชื่อมันนะ ไอ้เนี่ยมันโกหก
ดีแลนเรื่องออก
เลิกแถได้แล้ว ฉันเห็นคลิปแกหมดแล้ว
เออเออเออก้อยหนุ่มหนุ่มขอโทษนะก้อยก้อยยกโทษให้หนุ่มนะ หนุ่มสัญญาว่าต่อไปอ่ะหนุ่มจะไม่นอกใจก้อยอีกแล้วนะก้อยนะ
เสียใจด้วยอย่าง ตลอดเวลาที่ผ่านมาแกทำผิดมาเรื่องอะไรฉันให้โอกาสให้อภัยแกมาตลอด แต่ไอ้เรื่องนอกใจไปมีชู้เนี่ยครั้งเดียวมันก็เกินพอแล้ว
ก้อย
ใส่หัวไปชีวิตฉันได้แล้ว แล้วก็ไม่ต้องกลับมาอีกนะ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราสองคนขาดกัน
เออแล้วแล้วแบบนี้หนุ่มจะอยู่ที่ไหนอะก้อย
จะไปอยู่ไหนมันก็เรื่องของแก ชีวิตแกที่ไม่มีฉันน่ะ
อืม
มันก็เหมือนกับหมาที่โดนตัดหางปล่อยวัดนั่นแหละ ออกไป
เมียเมียจ๋า
แกไม่ต้องมาเรียกฉันว่าเมียฉันไม่มีผัวเจ้าชู้อย่างแกออกไปออกไปออกไปเลยไป
เธอเนี่ยเธอ
ไปไปไปก็ได้
ไป ออกไป
พุทธนาสนะสมุติกันต่อเลยนะคะ อนุปทาจิตตสาวิโมกโขจิตเป็นสุขเพราะรู้จักปล่อยวางนะครับ
เชิญคุณผู้ชมนะคะร่วมบริจาคช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยภาคใต้ชื่อบัญชีชาวไทยร่วมใจช่วยอุทกภัยภาคใต้ค่ะบัญชีออมทรัพย์เลขที่บัญชี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เก้า สี่ สอง แปด ห้า ห้า ศูนย์ ธนาคารกรุงศรีอยุธยาสาขาสำนักเพลินจิตรับบริจาคเป็นเงินเพื่อจัดหาสิ่งของจำเป็นสำหรับผู้ประสบอุทกภัยค่ะ
ช่วงนี้เราสองคนและทีมข่าวเจ็ดสีลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไปยืมมาปั๊บสองโดนนมปึ๊บ ไปก็มันฟองน้ำไม่ใช่เหรอพี่
ภาษาไทยนั้นเป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งของชาติ ภาษาทั้งหลายเป็นเครื่องมือของมนุษย์ชนิดหนึ่ง คือเป็นทางสำหรับแสดงความคิดเห็นอย่างหนึ่ง เป็นสิ่งที่สวยงามอย่างหนึ่ง เช่นในทางวรรณคดีเป็นต้น ฉะนั้นจึงจำเป็นต้องรักษาเอาไว้ให้ดี พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว